นักตบสาวไทยกอดกันร้องไห้หลังพ่ายญี่ปุ่นตกรอบ สิบหก ทีม ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทีมชาติไทยแพ้ญี่ปุ่น ศูนย์ต่อสาม เซต ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า จากการพ่ายแพ้ในครั้งนี้ส่งผลให้ทีมชาติไทยตกรอบ สิบหก ทีม ในชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจบการแข่งขันนักกีฬาไทยกอดคอกันร้องไห้ ไม่มีปาฏิหาริย์ไม่ได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ มีแต่ความจริงที่เราต้องก้าวผ่านไปให้ได้ในวันนี้ กลับมาทบทวนปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ก้าวต่อไป เพื่อชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต กีฬามีแพ้มีชนะทุกคนเป็นกำลังใจให้เสมอ ความคิดเห็นนี้บอกว่า ขอบคุณนักกีฬาและทีมโค้ชที่พยายามและทุ่มเทอย่างเต็มกำลัง ฝากถึงผู้เกี่ยวข้องสนับสนุนและส่งเสริมการกีฬาของไทยอย่างจริงจังมากกว่านี้ รอวันมดคันไฟไทยแลนด์ยกระดับให้เสถียรแบบญี่ปุ่น รอบ สิบหก ทีมมีแต่ทีมชั้นนำของโลกไม่ว่าเจอทีมไหนๆก็หินหินทั้งนั้น ลองเปรียบเทียบดูแล้ว เราก็เป็นรองทุกทีม อาจได้เปรียบเฉพาะด้านเสียงเชียร์เท่านั้น สู้ได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากแล้ว ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ญี่ปุ่นเขาเก่งและเหนียวมาก ไทยก็เล่นดีมากๆ ไม่เป็นไรครับ แชมป์เก่าเขายังตกรอบเลย ไทยทำเสียกันเองในช่วงท้ายเซตแต่เราก็ทำอย่างเต็มที่แล้ว หลังจบการแข่งขันแมตช์ไทยพ่ายญี่ปุ่น ศูนย์ต่อสาม ตกรอบ สิบหก ทีม โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้กล่าวว่า ก็เป็นเกมที่หนักครับ แล้วก็เป็นเกมที่เล่นยาก จะเห็นได้ว่าทีมญี่ปุ่นเป็นทีมที่มีมาตรฐานที่ดี และมีการเตรียมตัวที่ดี รูปแบบการเล่นก็คล้ายๆกัน แต่ว่าในรายละเอียดในการเล่นในช่วงท้ายๆเกม เรายังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร เราเล่นเสียกันเองซึ่งทุกคนก็มีความตั้งใจไม่มีใครอยากเสีย ก็ขอชื่นชมนักกีฬาทุกคนสำหรับการเตรียมตัว ความทุ่มเททุกคนพยายามเต็มที่แล้ว ความคิดเห็นนี้บอกว่าเชียร์ตลอดไปไม่ว่าจะแพ้หรือชนะล้มและลุกขึ้นใหม่ได้เสมอค่ะ ทีมใหญ่ๆยังกลับบ้านแล้ว แค่นี้ก็ชนะใจคนไทยแล้ว ฝึกให้แข็งแกร่งขึ้นเร็วขึ้น ก็สู้ได้ทุกชาติ การแข่งขันไม่มีวันจบสู้ๆอย่าโทษทุกชาติมีผิดพลาดเหมือนกัน เรามาขนาดนี้เก่งที่สุด ทั่วโลกลุ้นทีมไทยเขากลัวแพ้ไทย คนเล่นกดดันหน้างาน คนไม่เคยแข่งไม่เข้าใจหรอก จะให้ได้ดั่งใจแค่รับลูกเสิร์ฟก็แย่แล้ว ทั้งหนักทั้งเหนื่อยสารพัด สรุปทำดีที่สุดแล้ว ให้กำลังใจกัน อย่าตำหนิกัน แก้ไขและขยันฝึกซ้อม อดทนหนักแน่นเข้าไว้ ช่วงปลายเซตแต้มสำคัญ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ญี่ปุ่นทำได้ดีกว่าเรา ที่สำคัญคือเราได้ลดประสิทธิภาพการเสิร์ฟลง ไม่สามารถทำลายเกมบุกญี่ปุ่นได้เลย ญี่ปุ่นมาวันนี้แบบเฉียบไปทุกอย่าง รับโต้บล็อกต้องยอมให้กำลังใจสาวไทยมาได้ขนาดนี้ก็สู้ฮกกับผลงานแล้ว เขาเรียกว่ากีฬามีแพ้มีชนะเป็นของคู่กันอะไรไม่ดีก็กลับไปแก้ไขยาแก้ตัวเลยเสียเวลา อย่าว่าคนเล่นทำเสียที่เสียก็คือโค้ชไม่เข้าใจ ทำไมคนเล่นดีๆถูกเปลี่ยนตัวออกเปลี่ยนตลอดเปลี่ยนทำไมไม่เข้าใจค่ะถ้าไม่เปลี่ยนคงสูสีแน่ค่ะลงเล่นห้าเซตแน่นอนผิดคงเป็นโค้ชนั่นแหละไม่ใช่ผู้เล่นค่ะทำเสียเองเยอะอยู่เสียดายแต่ผลการเล่นดีขึ้นอยู่นะมาตรฐานการเล่นเขาดีกว่าเรามาตรฐานเราไม่คงที่ทำหลุดทำเสียเองเยอะกว่าเขาเราก็เลยแพ้คุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะอย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ